สบายดีสบายดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันอีกครั้งอีกที่เนาะหลังจากที่เรา เสเมื่อย พักผ่อนกินน้ำกินในกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เสาลี่กะ นั่งเสเมื่อยเขาแต่มานั่งบึดนึงโอ้ป้าหกกระโดดนี่เพิ่นก็ไปห้างป้าบุ้งนะฮัน ห้างห้างว่าซั่นห้างเรียบเข้ม ส่วนตัวเอง จมว่าย้ามันก็หกมาอีกแล้วนี่ ตึมมืออื่นมือฮือนี้ที่มาลกบ่ได้นะสาลีก็ได้ เอา โอเค เริ่มใส่อีกเลยเนาะ อ่าเริ่มเลย
เอาอีเพชรดิไปเถอะ
นี่
มันจะปอบแปน
<laughs> เมื่อกี้นี้เราบุเขาไปนอนอยู่ในนู่น บุนอนอยู่ในเนาะ อ่า เริ่มใส่ไปทุกคนเอาสาวนกกะได้สักลุง ปะไว้เนาะสักขึ้นไปหนหุ่นแล้ว สักลุงไว้ให้เขา เบิ่งหากันอันให้เขาใส่บังใส่หยังเด้อให้ซะเต็มแล้วนี่
เต็มแล้ว
เลย
อย่างที่ซักเจอฮะ
เออเอ้ยนกสักแล้วก็ เอ้ยนกสักแล้วมีแต่พวกน้องมาใส่ใส่ใส่เลยเอ้ยนกก็จะไปสักอยู่หึงหุ่นหาอีกตึม ไป
แม่ไปใช้เขา
เฮาใส่
อีท่านี่ก่อน
เฮาใส่บ้านนี้แล้วเฮาก็ไปพักผ่อนเนาะ
อืมไปสักคน
อืม ผู้เฮาเขาพักผ่อนอยู่นี่ผู้เฮานะ มีแต่ให้เฮามา
ไป เฮ้ย
อืม
แม่นเด็กไปสักคนอยู่หัน ลูก เด็กมันอยู่ผม
<laughs> บอกเขาพักผ่อนเนาะ สาวลีกะ ขึ้นฮอดลูกเด้นี่ขึ้นฮอดอียง ไปอยู่ป่าหุ่น จักได้กินข้าวได้กินน้ำอย่างหึนี่ สาวลีว่านี่ ได้กินข้าวบ่น้อนี่ แม่นบ่ลี่สาวลีสาวลีว่าขึ้นฮอดลูกเนาะ
ทอดลูกยง
เออ อีเต้าให้มันได้อยู่น้ำย่าแล้วบ่ขึ้นบ่หอห่วงมันเนาะ
เจ้า ไปอยู่นำแม่ยากก็ยา
เออ
บ่ต้องห่วงแหละ
มัน
ห่วงบ่แม่นลูกคนอื่น
เออ
ลูกเขาไปอยู่ก็ยา
มันได้กินอิ่มแล้วมันอยู่น้ำย่าน่ะ อียงกับอีจอมนี่เต้เนาะ
อืม
เป็นห่วงไรอ่ะ
เอียดเลยดิ ยังไปยังมาแม่แม่บ่เห็น อยากวัด ไป
อย่าควัดเด้อลูกเด้อ
เอ้าอมยังฉันเนี่ยฉันน้อง อมละ
ใส่ใส่กันแล้วแล้วก็ ไปพักผ่อนเนาะ
ไปมาตายแล้ว อันนี้จะช่วยเหลือ ยัง
นี่ ท่านนี้บ่หาห่มเด้อ
ไว้
จะบ่หาห่ม
น้องห้อมที่อันนี้เด้อ
อือ
น้องห้อมที่อันนี้
ท่านนี้มันหันคอ โอ้ไอ้บุญรอดห่มคงเฮามาเลย โอเค เอา หากันหักฮอน ไป ส่วนเอาหูเฮาเด้ อืม ไอ้นกจีไม้คลองไว้นี่ ชื่อเฮาเสาหันนี่ มาไอ้บุญรอด ไอ้บุญรอดกับบนุงทรงครับ มันฮอนแล้วเพิ่นบนุงทรง
อ้าวอันนี้บ่ได้เชื่อนี่
อือเซามี่ ลงก่อนนะ เบิ่งเบิ่งนี่สติ๊กใส่หมดแล้วบ่ เสร็จแล้วเนาะ ไปลูก เมื่อเฮือน ไปหาแล้วไปฮักฮอน เมื่อกินข้าว
อันนี้บ่ได้เชื่อนี่
จากเบิ่ง เสร็จแล้ว
อืม
เสร็จแล้ว อาจังสันเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสาวนกก็จะได้หา ให้เขาหาสาวลี ไปฮักฮอนก่อน พักผ่อนกินข้าวกินน้ำเนาะ ข้าวกินน้ำพักผ่อนเอาเหือเอาแห้งแล้ว หาจังมาใส่กันมั่งเนาะ เอา จังสันเลยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก็เนาะเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไป เฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่าสบายดี